วันนี้มาวิธีสาธิตในการผูกลวดเนาะ ให้แน่นนะครับ วิธี
ต่อท่อแป๊บน้ำ
เยี่ยม ท่อ ตัวนี้นะครับ ทำลวดแบบนี้ นะครับ แล้วก็
ฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้เลยเอาเดียวพอเอานี่ก่อน
เอาฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะทำยาก
นะครับ แล้วแค่ หมุนลวดเข้าไปหนึ่งรอบ สองรอบกี่รอบดี
หนึ่งรอบพอ
หนึ่งรอบพอนี่นะครับ ทำ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ปลายไขควงนะครับ แหย่เข้าไปตรงมุม เสร็จแล้วเราก็
แบบนี้
จะงัดสลับกันไว้แล้วก็หมุน ไขควง หมุนไขควงไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไขควงไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ตรงนี้มัน หลุดออกไปจาก วิธีง่ายๆนะครับ วิธีการผูกลวด นี่นะครับ สาระดีๆนะครับใครว่าสาระอันนี้ดีก็ <laughs> บอกต่อแชร์กันไป